สวัสดีค่ะน้องรันสวัสดีค่ะก่อนท่านผู้ชม
ต้องไปเอาผีเหรอ
มาเก็บอะไรคะ อุ้ยสวยมากเลยอะมาเก็บตะขบบ้านน้องแฝด
ไม่ทำเลยพี่รัน
อร่อยมากเลย
พี่รันเอาเลยพี่รัน
นี่ต้นตะขบ
พี่รัน
เดี๋ยวอย่ามันมันปีนสองคนไม่ได้ไอรินต้องปีนทีละคนอ่ะนะพี่รันเห็นไหม
แม่ขอไปทางนู้นหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวก่อนอย่าพึ่งต้องลง นี่นี่หันมาเก็บทางนี้ให้หมด
หนูไม่เห็นเลย
อ่ะนี่นี่ไงแดงๆนะลูกแดงๆอ่า
แบ่งหน่อย
เต็มตรงนี้
หนูยังไม่ได้
แม่หนูเห็นแถวนู้นเลย
เลยอ่ะ
แถวนั้นมันร้อนไงมันแดดต้องไปทางนี้ อันไหนลงก่อนจะขยับให้
มาแม่
เนาะเด็ดตกอ่ะ
อ่ะ ตกแล้วไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่ต้องเก็บนี่ต้นตะขบ
นู่นนู่นนู่น เต็มเลย
วันนี้พาน้องรันมาดูต้นตะขบ
วันนี้มึงจะกระเถิบ มึงจะกระเถิบเอา
กับน้องอ่ะเดี๋ยวอ่ะไอรินขึ้นมั่งอ่า อ่าอ่าน้องไอริน
หยิบถึงไหมเนี่ย
ถึงไหมลูกค่อยๆนะ อ่า
มาแล้วพี่ใส่ให้มา
อืมพี่รันช่วยถือ
อยากลองชิมลูก
เห็นไหม อะไรหนู
นี่ โอเคค่ะ ไหนได้ไหมลูก อ่า เดี๋ยวแม่ช่วยดึงให้อ่ะ
อาชี
อ่ะ โอเค
ว้าว
อ่ะ ไหนรัน อ่ะ ให้พี่รัน อ่า ใครจะขึ้น
พี่นามันอยู่จอข้างนอกน่ะ
ว้าว
คนนี้มาทำอะไร ไออุ่น
สวัสดี
ไหนไออุ่น
สวัสดีครับผู้ชม
สวัสดีครับผู้ชม อุ่นมาทำอะไร
สวัสดีครับผู้ชมวันนี้เราจะ
อุ่นพามาเก็บ อุ่นพามาเก็บอะไรครับ
จะจริงจะ พาไปเก็บ
ตะขบ
ไปลุง
อืม
จะไปที่เราได้
อาจจะจบแล้ว bye bye ท่านผู้ชมก่อน bye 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 ค่ะอย่าไปทางนู้นนะ
มาหนูยังไม่ได้ เองตอบไม่เป็นหรอกเองน่ะไม่สวย
อุ้ยนี่ไงอู้สวยมากเลยนี่ตะขบแดง
เอาแล้วเดี๋ยวต้องอันนี้ก็พอแล้ว
ไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะไหนอุ่นเก็บได้ไหม
เก็บได้แล้ว
ไหนแม่โชว์แม่ก่อนโชว์ท่านผู้ชมก่อน
วิ
นี่ไง
พี่คนแรกลิ้นต่อไป
โอเค
ได้เห็นไหมเนี่ยสีแดงต่อไป
bye bye ท่านผู้ชมก่อน bye bye <laughs>
บ๊ายบาย